สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะมาแจ้งข่าวสำหรับที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนะคะในฐานะที่เป็นประธานคณะทำงานบริหารความสมดุลในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล ก็ได้เปิดเผยนะคะหลังจากที่มีการประชุมคณะทำงานไปครั้งที่2ว่าที่ประชุมนะคะได้ข้อสรุปที่เป็นทางออกในการแก้ไขปัญหาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายในขณะนี้แล้วโดยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านราคาจำหน่ายน้ำตาลทรายที่ทุกฝ่ายยอมรับได้และก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยค่ะโดยเฉพาะชาวไร่อ้อยนะคะที่มีผลกระทบด้านต้นทุนที่ปรับตัวสูงขึ้นส่วนจะปรับขึ้นเท่าไหร่ยังไม่เปิดเผยนะคะเพราะว่าเกรงว่าจะมีผลกระทบต่อตลาดค่ะโดยจะนำให้นายภูมิธรรมนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พิจารณาและก็ให้ความเห็นชอบนะคะก็จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.พิจารณาในวันอังคารที่ 14 พฤศจิกายน 2566 ต่อไปค่ะ และก็ทราบมาว่าที่ประชุมนะคะหารือขยับขึ้นไม่เกิน 2 บาทต่อกิโลกรัมสำหรับราคาน้ำตาลโดยยังให้เป็นสินค้าควบคุมนะคะเพื่อจะมาใช้ในมาตรการเช็คสต็อกและก็อื่นๆสกัดหาปัญหาโกงราคากักตุนและก็ส่งค้าขายชายแดนนั่นเองค่ะซึ่งนายกำธรนะคะนายกสมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขต 7ก็ได้กล่าวว่าราคาที่ชาวไร่อ้อยจริงๆนะคะก็คือ ที่ เขาพอใจนะคะชาวไร่อ้อยพอใจอยู่ที่กิโลกรัมละ 4-5 บาทนะคะแต่ถ้าได้ราคาขึ้นอีกแค่ 2 บาทชาวไร่อ้อยยังไม่มีคำตอบให้นะคะเพราะว่าชาวไร่อ้อยอยากให้ขึ้นอยู่ที่ประมาณ 4-5 บาทนั่นเองค่ะเพราะว่าชาวไร่อ้อยเองนะคะก็มองเห็นถึงต้นทุนของตัวเองสำหรับการลงทุนลงแรงนะคะต้องมีค่าใช้จ่ายค่ารถค่าขุดดินค่าปุ๋ยค่าอะไรต่างๆคือต้นทุนการผลิตนั้นสูงมากนะคะก็คือลงทุนปลูกนั่นแหละค่ะสูงชาวไร่อ้อยจึงอยากจะได้อยู่ที่ 4-5 บาท